คุณกำลังฟัง PODCAST Satun Assembly of God ข้อคิดพลังใจ
จงระวังแผนการของปฏิปักษ์พระคริสต์ซึ่งกำลังล่อลวงคนทั้งโลกอยู่ในเวลานี้ หนึ่งยอห์นบทที่สองข้อที่สิบแปด ลูกทั้งหลายเอ๋ย บัดนี้เป็นวาระสุดท้ายแล้ว และตามที่ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังมาว่า ปฏิปักษ์ของพระคริสต์จะมีมา บัดนี้ปฏิปักษ์ของพระคริสต์ก็มีมามากแล้ว ฉะนั้นเราจึงรู้ว่า บัดนี้เป็นวาระสุดท้ายแล้ว คำเตือนของอัครทูตยอห์นเป็นคำเตือนเกี่ยวกับการมาของปฏิปักษ์พระคริสต์หรือแอนติคริสต์ และสภาพของโลกในยุคสุดท้าย ซึ่งเปาโลและยอห์นกล่าวไว้ในพระคัมภีร์ใหม่ว่า จะมีผู้ที่ปฏิเสธพระคริสต์และพยายามล่อลวงผู้คนให้ห่างไกลจากความจริง คำเตือนเกี่ยวกับปฏิปักษ์พระคริสต์ หนึ่ง มันทำงานผ่านการล่อลวง ปฏิปักษ์พระคริสต์ไม่ได้มาในรูปแบบที่น่ากลัวเสมอไป แต่อาจมาในรูปแบบที่ดูดี ชักชวนให้คนหลงผิดด้วยคำสอนเท็จ สองยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ด มันได้ใช้ระบบโลก วัฒนธรรม หรืออุดมการณ์ที่ขัดกับพระเจ้า เพื่อชักนำคนให้หลงไปจากทางแห่งความเป็นจริง เช่น การสนับสนุนให้มีความหลากหลายทางเพศสภาพกับกลุ่มรักร่วมเพศ แอล จี บี ที คิว เป็นต้น เหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการสนับสนุนเรื่องความหลากหลายทางเพศก็คือ เพื่อให้พระเจ้าทรงมีพระพิโรธต่อมนุษย์ สอง มันมาอยู่แล้วในยุคนี้ ท่านอัครทูตยอห์นบันทึกในพระคัมภีร์ไว้ว่า บัดนี้ปฏิปักษ์ของพระคริสต์ก็มีมามากแล้ว แสดงว่าไม่ใช่แค่บุคคลเดียว แต่เป็นวิญญาณแห่งการต่อต้านพระเจ้าที่ทำงานผ่านคนมากมาย หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สาม สาม เป้าหมายคือทำให้คนหลงไปจากความรอด มันพยายามทำให้คนปฏิเสธพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด หรือหันไปนับถือศาสนา หรือปรัชญาที่ขัดกับหลักความจริงของพระเจ้า เราควรดำเนินชีวิตอย่างไร เป็นลูกแห่งความสว่าง เอเฟซัส บทที่ห้า ข้อที่แปด อย่าปล่อยให้ตัวเองถูกชักนำด้วยความคิดหรือค่านิยมของโลกที่ขัดกับพระคำของพระเจ้า ศึกษาพระคัมภีร์และอธิษฐานเพื่อแยกแยะความจริงออกจากความเท็จ ยึดมั่นในความเชื่อ จงยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อ อย่าหวั่นไหว หนึ่งโครินธ์ บทที่สิบหก ข้อที่สิบสาม ระวังคำสอนเท็จที่ทำให้ความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจือจางลง ไม่ร่วมในแผนการของความมืด อย่าเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่ต่อต้านพระเจ้า แม้ว่ามันอาจดูน่าดึงดูดหรือเป็นที่ยอมรับในสังคม ข้อสรุป ในยุคสุดท้ายนี้ การทดลองและการล่อลวงจะเพิ่มมากขึ้น แต่พระเจ้าทรงให้สติปัญญาแก่เราผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อจะได้ยึดมั่นในความจริง และดำเนินชีวิตเป็นแสงสว่างในความมืด จงเฝ้าระวัง จงยืนหยัดในความเชื่อ จงกล้าหาญและเข้มแข็ง หนึ่งโครินธ์ บทที่สิบหก ข้อที่สิบสาม อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรแก่ท่าน บทความโดย ศาสนาจารย์ดอกเตอร์สมหมาย คริสตจักรสตูล
อ่านโดยลัคนาบุญบุตร